ก่อนแล้วก็จังป้าให้ค่อย
ยับเข้าอีกเจ้าน่ะยับเข้าอีกรถเป็นหยังดอกอ่า
ขออนุญาตเด้อ นี่
อ่าจับคันเร่งน้ำจับคันเร่งน้ำสะบัวจับคัน
เดี๋ยวแล้ว
จับเด้อนี่อาจจะเร่งรถนี่เออเขาซอยน้ำเร่งรถเนี่ย
เร่งน้ำ อ่าเร่ง เร่งเออ
เออ
อ้า
ได้บ่ เออ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของตุชิตที่หักแพงเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเลยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของตู้ซิดปันสุขอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ สบายดีบ่ว่าสิเป็นอ่า เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยอยู่ทางฝั่งลาวและอยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง เนาะ มื้อนี้ ก็ได้มาฮอดเฮือนสาวบัวแล้วพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้อยู่เฮือนสาวบัวพี่น้อง คือว่าสาวบัวเพิ่นมาแต่ไทยเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้สิไปถามเพิ่นนำกันว่าเพิ่นได้หยังแน่มาเนาะมาแต่ไทยอ่า แล้วก็ คือว่ารถเพิ่นนี่ครับเป็นหรือบ่เนาะคันบ่เป็นเดี๋ยวสิให้ตุคำสอนให้พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องไปครับไปชมกันเลยเนาะไปพ่อนักกัน นำกันกับสาวบัวเลยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอา สบายดีสาวบัว มามาแต่มาแต่ไทยมื้อใดนี่
มาฮอดเมื่อวาน
เมื่อวานนี่
เปลี่ยนแล้วบ่เปลี่ยน
ได้หยังแน่มาน่ะ
ยัง
ก็เอาเครื่องของ
เอาเอามาไปเลย
โดย
อันนี้ใช่ไหม
บ่เขาก็ฮักก็เคยเห็นอ้ายเป็นครั้งแรก
เอาเอามาเบิดเลยบ่
โดย
อืม โอ้สังเดนะเนาะ
เจ้าเพียงแต่บ่าเนาะ
ประเทศสังเดนะสะบัว เอาแทกความรอกันบาทนี่ เอาผู้ได้รอกลัวกันบาทนี่
มันก็บ่สู้ข่อยแล้วเนาะ
อ่า
โอ้สุนเดช
ตกตกลงตกลงนี่ณเดชน์ที่มาหาสะบัวบ่ดูมาแทกความรอกัน อ่า
อันขึ้นเทิงบ่หรือว่านั่งอยู่เตียง
นั่งลิ้นอยู่ลุ่มก็ได้ขึ้น
สบายดีสะบัว
ถึงเฮือนหลังใหญ่โพดมาเพิ่มอีกผู้หนึ่งเฮือนสิครับ
อ๋อ อันเดียวค่อยอันไปเอาสาดนั่งบ่
อ่านั่งลิ้นก็ได้น้อยหนึ่งนั่งแต่เจ้านั่งแต่เจ้าผู้เดียวนะ
เอายืนยืนได้ภาษาค่อยก็บ่อยากนั่งคือกัน
ยืนก็ได้อ่า อ่า ยืนก็ได้
โดย
อ่าปิ่นมาแบบนี้
ยังอันนี้รถเจ้าอันนั้นไว้นั่นนี่เลยบ่
บ่ค่อยหาเก่าออกมื้อเช้านี่
โอ้เจ้าเจ้าไว้บอนนี้
อันนี้ว่าหมอไว้นะ
ปอ
โซ่ไว้รถแล้วบ่นี่
ซ้ำแขน
ขณะขณะคอยบ่อยู่สองมื้อยังมีหมาเห่าแบบเขาเวียนอยากได้รถหั้นนะ
ซ้ำแขนตุชิตพี่น้องเลยเนาะ
แต่ว่าก็บ่ฮู้ดอก
สบายดีเนาะ ตู้เด่น
อันนี้โมเมนโชอันนี้
ยังตู้
โซ นี่นะ
เพราะว่า
โซ่ดิ
อันนี้แบบถ้าเขาเอาไปมันก็เอาไปยากนะขณะคนไป
นี่นี่
มันใหญ่ดิ
ซื้อเขายังเอาเครื่องตัดเอา
นี่ตัวนี้
ไอ้ตู้
อันนี้นะโซ
นี่ดิโซ่
โซ
โซ่ดิ
โอ้มีคนเวียนอยากมาเอา
แม่น
อันนี้แหละซ้อ
อืม
เนี่ย
ขนาดว่าโซ่บางไงหนึ่งเนาะ อ่า
เพิ่นก็เคยมาเห็นโซ่แต่เพิ่นก็สิถอยคืนจักเนาะ
บ่หมาหมาเห่าแม่เพิ่นว่าหมาเห่าสองมื้อก่อนค่อยสิมาหั้นนะ
ไปยืนเฮียงอยู่รถด้วยฮะ
เจ้ามา
อืม
ครับเป็นแต่บ่ยัง
ยังยังบ่ปานใด
ยังบ่ปานใด
อันใด
เพราะว่าสอนให้คนพาให้ให้สาวแก้มพา
พระชอน
เด็กน้อย ให้เด็กน้อย เพราะว่าอีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หั้นนะแบบเพิ่นอยากเป็นแน่แล้ว
น้องน้องแกมนะ
โดย
อืม
เดี๋ยวสิพาไปสอนให้ตุกคำพาไปครับให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้
โดยโดย
เพราะว่าผู้ซื้อรถให้เพิ่นอยากเห็นเนาะ
อ่าเพิ่นจะเห็นสมบัติครับเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นอยากเห็นว่าจับลูกก็ได้คำจะพาน้องเกมไปกะ
อืม
เป็นตุกคำสอนให้เนาะเวลาจอดให้นะได้ขี่ไปสมมติว่ามีไม้ทั้งหน้ากะขี่ไปตำไม้กึกแล้วจังเบรก
แม่จอด โบเลยเนาะดู
อ๋อ
เบรกก่อนตำเลยเนาะ
เบรกก่อนบ่
อ่า
โอ้ตู้ข้ามนี่รู้สึกว่าสดใสขึ้นหล่อขึ้นเด้
อ๋อ อ๋อหน้าเกลี้ยงขึ้นเนาะ
แม่น
ตะกี้คือมันยังคู่ออกหมอก
เพิ่นทาครีมได้ดิเพิ่นใส่ครีม
ข่อยก็ว่า <laughs> ตะกี้
บ่ต้น อ๋อหน้าไทยนะเนี่ย
ได้ครีมดี
ตะกี้แบบ
ครีมน้ำเมียข่อยนะ
อ๋อ
ครีมจากพี่จีน่า
อ๋อ
อ่าครีมกับอ่าของนี่อ่า
อ๋อแขนกับขาวก็ยังขึ้นได้มึงเนี่ยน่ะ
กิน ผิวทาผิวทาผิว
อืม
อ่าเป็นครีมทาผิว
อ๋อข่อยจนดำก็บาดอะนะมึงเนี่ย
โอ้
อ๋อ
ขาวอีก
ขาวเนี่ย
ครีมเขาดีเนาะ
แม่นแม่นแม่นครีมครีม
อ๋อ
ขาวว่าค่อยอีกพวกค่อย
พม่านะแม่นบ่
ขี้พม่าแล้ว
อ๋อข่อยก็ใส่คือกันค่ะ
อ๋อเบ้อแค่กับข่อยด้วยอ่ะข่อยจนกลายเป็น
ใช่ดีเนาะ ใคร
ใส่ใส่เบิ้งเบิ้งเอา
ดำคลือเลยว่ะปอสีชมพูอีกอันนี้เนาะ
ขาวอีหลีขาวอีหลี
ทาลี
เอ
ใครสนใจเนาะ
แม่น
อ
สั่งได้
นำ
อ่า
โดยดำ
เมียตู้
ซิดซิดเพราะว่าคอยกับลองใส่แล้วเห็นผลจริงพี่น้อง
ข่อยอยู่อยู่กรุงเทพข่อยก็ใช้ตลอดหั้นนะ
อืม
เอา
โอ้
แต่ว่ามานี่บ่ค่อยได้ใช้
โดยโดย
แบบนี้กัน
แล้วน่าเอาจากเอื้อจีน่า
อื
อ่าตอนลงพาน้องเต้าไปหาหมอดิ
ม
อ๋อข่อยก็ว่าเจ้าคือสดใสขึ้นซะดอก
อืมรอขึ้น
โดย
มาแนะนำคนให้ฮู้จักคนใหม่คนใหม่
โดย
อ่า
อ๋อ
อ่ะสมาชิกใหม่
สบายด
โดยสีบายดีครับบัว
อ่า
อันนี้ก็เห็นแต่ทางอ่า
เห็นแต่ในคลิปบ่
ในคลิปผ่านอ่าตู้ซิดนี่แหละเนาะแต่ว่าก็ติดตามตลอด
โดย อ๋อซ่องซ่องเจ้าซื้ออีหยังนะ
อ่าตู้เด่นปันสุกเลย
อ๋อตู้เด่นปัสุกอ๋อหลายตู้เลยเนาะวันนี้
เด้อ ตู้ได้บัดนี้
ตู้สี่ตู้
<laughs> อ๋อสี่ตู้
มา
ถ้าบ่ซื้อครีมใช่คือตุคำบ่
ยังยังยังบ่ฮู้
เอาเท่ได้น่ะเล่าข่าวใช่ไหมเนี่ย
เออยังยัง
จากจากตะกี้เราเราบ่ค่อยปานใดตอนนี้เรารอ
หล่อได้เนาะหล่อขึ้นได้แบบนี้
เออขาวขึ้นเนาะตู้
เอาอีหลีเด้
อยากท่องท่องอยากโชนเนาะบิดขังบิดเอวอยู่เออน้องชายมาดูว่ามันเขินว่ามันบิดกินนี่นะมันเขินว่ามันได้กินนะเออ
เอาอีหลีเด้
เอาใหม่ด้วยเอาใหม่
จากเมื่อก่อนแบบ
ทำไมรู้เขินนะได้เขิน
หน้าบ่สดใสหั้นนะ
ท้องวัดโชนเนาะไอ้เนาะ
กินลายกินลายเลย
คนลืมแบกทอง
บ่แบบซี่แหละเป็นผู้ชายที่แบบว่าสำหรับข่อยได้แบบว่า perfect จังซี่หั้นนะแบบมีท้องแน่นึง
โอ้ ท้องวัดโชนเพอร์เฟกโอ
แม่นแต่ถ้าแบบคนบ่มีพุงนะเขา
้
แบบคือเฮาชื่อแล้วเลยเนาะ
แล้วแล้วเออกับข่อยนี่
อันนี้แบบจ้อยโพดหั้นนะ
ได้พูด
จอย
บ่มักบ่มัก
ข่อยมีแล้วข่อยกัน
ติดที่หุ่นเพื่อนเนาะ
อ่าเอาเอาหยุดหยุดก่อนป่ะนี่
เรื่องนี้บาทนี่
หยุดป่ะนี่เดี๋ยวสิบอกสิบอก
อายุ
เรื่องเฮือนเรื่องเฮือนป่ะนี่
โดย
อ่า
เรื่องเฮือนนี่ อ่าได้ได้ลมกันได้คุยกับช่างแก้วแล้ว
โดย
เพราะว่าอันสีนี่ยังยังทาบ่แล้วนี่ยังน้อยหนึงเนาะ
แม่น
ยังน้อยหนึงแต่ได้ลมบอกกับช่างแก้วว่าข่อยสิให้ทาสีให้แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ก่อนใส่ล็อกประตูให้
โดย โดย
แต่แม่นสำหรับช่างแก้วเพิ่นสิหยุดสั่งสำนี้
อ่า
เพราะว่าเพิ่นขอหยุดเองเพิ่น
แม่น
อ๋อ
อ่าเฮากะแล้วแต่เพิ่นเห็นดีเฮากะ
โดยโดย
หยุดและข่อยสิเอาเงินค่าจ้างซ้ำที่เพิ่นเฮ็ดจ่าย
โดย
ให้เพิ่น
ให้หยุดและได้ลมกับกับผู้ใหญ่กับอันพ่อฮักน้องกุ้งน้องแกมนะเพิ่นว่าถึงช่างแก้วจะหยุดแต่เดี๋ยวเฮาก็สิหาสร้าง
สร้างใหม่
มาติดกะโหลกับเพดานให้มันแล้ว
โดย
โดยโดย
อ่าแต่อาจสิจ้างคนใหม่
อ่าเข้าใจ
อาจสิจ้างคนแถวบ้านสะบัวก็คือสิมีเนาะ
โดยโดย
คนในเทือนในซานคือสิหลายอยู่ดอกเนาะ
โดย
อ่าแต่สำหรับช่างแก้วหยุดซำนี้แล้ว
มีมี
เพิ่นขอหยุด
อืม
แต่ว่ากระไดได้เฮ็ดบ่ตู้กระได
อ๋อ
บ่ได้เฮ็ดดอก
บ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะว่ามันเพียงกันเนาะ
แมน
มันมันบ่ได้สูงปานใดเด้
แมนแมนบ่เป็นหยัง
เนาะ
บ่เดี๋ยวยังเฮ็ดอยู่แล้วคันใดนะ
กระไดน่ะ
ขึ้น
ทั้งข้างนี่ทั้งทั้งเฮือนเพิ่นน่ะเฮ็ด
อืม
ว่าต้องให้มีมันรถเพิ่นเด้
เอารถขึ้น
แมนรถขึ้น
อ่า
มาล็อกไว้แบบนี้ก็บ่ได้แล้วเนาะเนาะ
อาจสิ อาจสิเทแบบแบบนี้เลยบ่ได้เฮ็ดหัวคันใด
อ๋อแบบ อ่า
อ่าอาจสิ
มันขึ้นง่าย
แมนบ่ว่ารถขี่ขึ้นรถเด้หัวคันใดมันเป็นพักเป็นพักคือเก่า
อ่าแม่น
อาจสิเททั้งหน้าหรือว่าเททั้งข้างก็ได้
มันก็บ่ได้สูงเนาะ
บ่ได้สูง
อืม
บางทีอาจสิเททั้งข้างเพราะว่าอันสูงนี่อาศัยเอาขึ้นทั้งข้างแต่ทั้งหน้ามันบ่สูงเขาก็ย่างย่วงย่วงรถ
โดย
ตัวใดเฮาสิประหยัดซอยผู้ใหญ่เพิ่นเฮาก็ประหยัดเนาะ
โดย
โดย
สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วงามเลยสำนี้ก็นอนได้เลย
โดย
อ่ามีแต่ว่าเดี๋ยวอันสังแก้วเพิ่นก็อยากได้เงินแต่แต่ทางทางผู้ใหญ่เพิ่นนัดเงินค่าสร้างอะนะ
โดย
อาจจะเป็นทิศสิมา
เฮ็ดสิมา
เพิ่นสิจ่ายค่าสร้างให้จบแล้วก็
เบิดเลยแม่นบ่ตู้
แม่นจ่ายแต่ต้องนั้นติดก่อนประตูให้เฮาก่อนเด้
แม่นแม่น
อ่าติดบานประตูยังเหลืออันหนึ่งเนาะ
แต่ละห้องแม่น
อัน อันหน้าต่างก็ยังสอง เพราะว่ามันบ่พอข้อยก็ซื้อมาแล้ว
หน้าต่างพร้อม อ่าให้เพิ่นติดให้ประมาณนั้นอันนี้เรื่องเฮือน
โดย
เพื่อน
เนาะบัดนี้เรื่องหยังบัดนี้เรื่องรถปะ
เรื่องรถไป
คือว่าจะไปอยากเห็นสบัวขับรถเดี๋ยวนี้
แม่นแม่น
เจ้าชวนลูกจะไปนำบ่
ฮะ
ชวนลูกจะไปนำบ่หรือมีแต่เจ้าไป
เฮียนเทื่อละคน
เออให้เจ้าก่อนเนาะ
ข้อยย้าน
อ่า
บัดบัด
ให้แม่เป็นก่อนสอนลูกก็ได้
บอบอกก่อนเป็นหยังเจ้าคือใช้แมสอันนี้
อ๋อ พอดีว่าเจ็บปาก
เจ็บปาก
โอ
อืม
บัด้เอาไปที่ได้ฉันทุกคำบ่เป็นคนนั่นนั่นครับ
โดย
โดย
นี่
ได้เนาะ
โอ้ทุกคำพาไปเนาะ
อ๋อเพิ่นมักคนท้องชน
โดย เออเพิ่นมักเด้นั่นแหละจังว่า
บ่หมายหมายความว่า
อ่าอบอุ่นอบอุ่น
อันนี้อันนี้
โดย
อันนี้เป็นเสี่ยวกันหมายถึงว่า
ไปเที่ยวกัน
ถ้าถ้าแบบว่าเราสเปกหั้นนะ
อ๋อ โอ
อืม
ก็มัก มัก้คนที่แบบจั่งซี้
โดยโดย
เอาบวบหน่อยนึง
โดย
แม่นสูง
ไปคนจะจอยบ่มีท้องโชนนะถอยออก
ไปครับมาเรากินเจ้าเออ
เอามาห่างกว่าอีกว่านี่
เนาะ
บัตรซิดและสำนวนเอฟซีของเจ้า
เอาข่อยซื้อของบางโมมาผักจะได้บัดอันเฮียนรถแล้วจังขากลับจังเอาลงมากิน
มากินหมู อ่า
โดยโดย
อ่าข่อยซื้อของโมมาสองหมาก
โดย
โดย
สี่สิบพันเด้อ <laughs> อันนี้ได้ดีช็อต
เอาเงินให้ก่อนดิเชอ
เงินขอชื่อรถเบิดแหละ ตอนมาซื้อรถมีเงินเต็มกระเป๋าเบิดแหละพี่น้องเลยไปได้ซื้อรถไปแหละ
อันนี้แปลเลยเนาะกระเป๋ากันเนาะ
แปรเลย
จักอยู่ใช้กระเป๋า
โมเมนต์ว่าช็อตได้ใหม่เบิดแล้วคุณเบอร์นี่นะ
โดยโดยเอา
ไป
เดี๋ยวงอกไหมพี่น้องเลย
ไปไป
เอาไปเลยป่ะ
ไปเนี่ยเจอกันอยู่เดินโรงเรียนบ่
โอเคไป
ไป
ไปเดินโรงเรียนพุ่นแม่นบ่
มันจะกว้างมันจะกว้าง
มันกว้างมันกว้าง
โดยโดยโดย
มันจะขับง่าย
ง่าย
มื้อนี้กับวันอาทิตย์เนี่ยเด้เด็กน้อยก็บ่ได้เข้าโรงเรียน
โดย โดย
แมน
โดย
เนาะ
โดย
โดย
ไปเจ้าพาเรายกล้อเด้อ
โดยโดย
ฮะ
โอ้ค่อย
บ่ยุกบ่ยุก
ไปเอากุญแจก่อน
มันยกบ่ ค่อยเอาไม้ค่อย
เอาค่อยลืม
โอเคไปพี่น้องเนาะ เจอกันพูด
อ่าเบิ่งข่าวดิเนาะเบิ่งหาฮื้อขึ้นด้วย
ไป
อ่า
ท้องพระเจ้าว่าขาวพระเจ้าเบิ้งท้องตัวนี้โอ้ท้องโซ
เป็นสีชมพูเนาะอันนี้เนาะมันเป็นสีชมพูอันนี้
แมน ใช่ดีใช่ดีพี่น้อง
บัดเฮาล่างไม่ใช่
อืมร่างกระดำคือเก่า
โบดำตู้
ฮะ
โบดำ
มันสิอมเลยป่ะ
มันมันมันกับสิผสมผสานกับผิวเฮา
อื
เวลาเฮาคือแบบเฮาอบ
ม
เฮาอบเฮาอบแล้ว
อ่ะทีมนี่ผู้ใดอยากซื้อก็สร้างซื้อได้เด้อน้ำเมียตุชิดพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่นเนาะ
ส่งเบิดอยู่ไทยอยู่ลาวส่งเบิดเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ
เจ้าต้องอัน
อ่าใส่แล้วข่าวอลีน่ะเบิ้งเบิ้งหน้าแคนข่าวก็หน้าอีกพวก
เป้า
อะไรข่าวอลีได้ดิ
แม่นเพราะว่ามันมันอบเด้เขาใส่เสื้อ
อ่
เอา
โดย
าแถวอื่นเจ้ากระทาอยู่ประตู
เดี๋ยวอื่นบ่ตู้ทา
ฮะ
ทาแต่แขน
แข้งขานะแข้งขา
โอ้ทาเบิดเนาะ
อืมชาเบิดเลยแถวนี้
แบบบ่ได้ทาแถวนี้
เอา
ทาแต่ช่วงหลังกันมาเนาะ
อ่าเอาป้าป้าป้า
โดยโดยเนาะ
เอาล่ากขึ้นเลย
ป้าเอาอะไรไปเจอกันอยู่โรงเรียนบ่แหละป้า
ไปพี่น้อง
เอาไปถ่ายอยู่โรงเรียนบ่แหละเอาป้า
ทาเวลาเขาล้างออกมันกะ
สบายดีพี่น้องสบายดี อ่ะตัดภาพมาหอดโรงเรียนเลย <laughs> พี่น้องตุคำมาเลยตุคำมาเลยพี่น้องตุคำมาเลย อ่า <laughs> ยังตู้นะ แล้วนะพากันยกล้อบ่นะ อ่า
คักลูกเว้ย
ให้ก็ผู้บ่าวก็ผู้สาวอันนี้เนาะ ถักบ่ตุ
เรียก คักคัก
ถักบ่
คัก
โอ้โอ้โอ้
โอ้
อันตอนค่อยเป็นรถถีบกะอันนั้นแหละ
ไม่ได้ปลดเกียร์
กำแพงอันนั้นแหละ
กำแพงเจ้าซัดเข้ากำแพงเลย
แม่ แม่น
อ๋
รถทีมนะบ่
เลยเป็นแม่น
อ
ข้อยก็เลยเป็นเลย
โอ้คันล่มนี่เป็นล่มเลยต่อ
แม่นบ่ได้ล้มดอก
อันนี้บ่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดแน่นอนเด้บ่แม่นรถถีบได้
เนาะ การล่มนี่บุ้มอะไรตัวนี้บุ้มอะไรนี่บุ้มอะไรนี่แตกอะไรนี่แตกอะไรนี่
หักบ่แล้วแว่นนี่ก็ไปเลยนี่
อืม
ไปใส่ไปห้าน
เอาไปเปลี่ยนอยู่ห้านไม่ได้ได้ดิ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
เออสัมมโนครัวข่อยเอามาส่งเจ้าหรือบ่
ยัง
ยังบ่
แม่นแล้ว
ที่มันอยู่ในรถนี่แหละเนาะอ่าอยู่ในรถนี่
จากไหนเริ่มเลยบ่
อ๋อรถจะเปลี่ยนกระจกแล้วเนาะ
มันมืดบ่
งามบ่
ติดฟิล์มเขาติดฟิล์ม
งามกว่าเก่าเนาะ
เครื่องเจ้าเอามาเบิดหรือบ่
เบิดแล้ว
เบิดคักแน่
แม่น
คำเจ้าเจ้าได้ไปไทยมาแล้ว
ใช่แล้ว
โอ้
ได้เงินล้านแล้วมันปั้นข่อยแล้ว
ไปขายบัตรเลย
เงินเบิดเลย ได้หรือเปล่าเนี่ย
อืมได้แล้ว
เอาให้ได้บัตรไอ้ตุกคำบ่
มีแต่ระวังเจ้าจะอัดเข้าฟ้าได้ไหมค่อยสิแตก
เอา
โอ้ข้อยก็เป็นอยู่จักหน่อย
เอา มอบให้ตุคำเด้อ
มอบก่อนยังน่ะ
เลย
เอา
สอนเราแล้ว
ขึ้นนั่งน้ำกันได้แล้วเวลาเราครับ
แมน
ขึ้นนั่งทั้งหลังเลย
ไปที่บนตกรถบ่
บ่ตกดอกบ่ตกดอก
เราขึ้นผู้เดียวแหละดีแล้ว
เอาแล้วเป็นแล้วบ่เด้
ลองเบิ่งก่อน
ฮะ
ลองเบิ่ง
บอกเราก่อนตู้
แม่งลองเจ้าขึ้นก่อนไหนต้องขึ้นไปครึ่งข้างหลัง
บ่อัน
มันขบเถิงขาบเถิง
อัน บ่เบรกเบรกตัวใดนะ
อ่าเบรกตัวไหนก็ยังบ่เป็นเชื่อเขาแล้วนะ
บ่แม่นก้อยเคยแต่เวลาขับรถน้องค่อยเบรกอันนี้
อันนี้ฮะเบรกมือเบรกมือนี่บ่ใส่ก็ได้
บ่บ่ทั้งยาอย่าเฮ็ดอันนี้กำ
เบรกตีนบ่
บ่ใส่
อันนี้แขวสิออกอย่ากำตัวนี้
เออนี่นี่นี่เจ้าเหยียบตัวนี้
เหยียบอันนี้
เออเหยียบตัวนี้
แมน
อันนี้คือเบรก
แมน
เออเหยียบลงไปแล้ว
อะไรบัดอันนี้ได้สะ
อันนี้ก็เบรก
เบรกคือกัน
อันนี้ก็เบรกคือกันแต่ว่าเบรกหน้า
กันแต่ว่าเบรกมือเบรกหน้า
เบรกหน้าอันนี้นะ แต่
จะเหยียบแบบสิเหยียบเบรกนี่ว่าเหยียบแบบสิ
ฮะ
เหยียบแบบนี้นี่เขากดลงแบบนี้
อ๋อ
มันจะเป็นเนาะดิตีตีให้เราได้อะนะ
มันบ่ไปเลยเฮตี้
ตีให้เลยเลยได้
โอ้พยาน
ค่อยๆค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบ
ขึ้นขึ้นตัวข้ามเจ้าต้องขึ้นสอนเนาะ
ข้ามมาชอน
คอยชิคาบ่เทิงคือเก่าแล้ว
อาจับก่อนนี่มึงจะจับคอยสิสันนิษฐานแล้วเบิ้งลงก่อน
เพราะว่าทางลำคาบ่เทิงแล้ว
เด้อ สมมุติว่าสมมุติว่าเจ้าสิครับเนาะเจ้าขึ้นแบบนี้นี่
อ๋อ
นี่ก็ข้ามขึ้นก่อน
เละเขาเละ
ก็ข้ามขึ้นก่อน
สตาร์ทเครื่อง
อ่าสตาร์ทบัดนี้
อ่า
มันสตาร์ทได้อยู่เด้
อ่า
กดนี่ เด้งเขากับเร่งแห้งเด้ง
บ่ต้องเข้าเลขไปเลยบ่บัดนี้
นี่
เอาเลข
เข้าเลขแล้วว่า
อ๋อ
เข้า
เข้าเลขอันนี้
กะว่าเฮียนครับอยู่นะ
เกียร์สองอ่ะ
เข้าเกียร์เกียร์เกียร์สามก็ได้เนาะ
เกียร์สอง
เออเกียร์สามตัวมันบ่แห้ง
เลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งมันขึ้นนี่เหยียบอีกเลขสองนี่
อ๋อ อ๋อ
เหยียบอีกเลขสามนี่อ้าวเลขสามเลยแบบวันมันบ่โดด
สามอ่ะ บ่โดด
อ่าแม่
เจ้าเร่งเลยคำว่าเลขหนึ่งนะเจ้าสิตกใจ มันสิโดดเด้ อันนี้คอยเร่งไปดิมันก็มันก็เร่งไปมันมันบ่เป็นตายาก
อ่า
คำว่าเลขหนึ่งนี่
เออ
ยังบาทนี่
เนาะ
ว้าวว้าว
อ่ะแค่ครับมาพี่มาพี่มาพี่
อ๋อ
นี่ เห็นว่ามันโดดนี่ เดี๋ยวปลดก่อน
อ๋อ
เวลาเบรกเวลาเบรก เวลาเบรกเขาขี่ไปเขาก็เหยียบลงในนี้ เหยียบนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
เบิ่งอยู่
เบิ้งนี่บอกนี่มาเบิ้งนี่มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่
แล้วแล้วเบิ่งปากเจ้าบ่ได้กิน
ตอนแรกมึงคอย แน่มึงตีนนี่กับมือนี่
โอ้ข้อยก็เบิ่งอยู่
อ่าแล้วเราไหลเหยียบเหรียญก็ยุดนี่เห็นว่าคำมันไหล
ค่อยนะค่อยๆ
คำมันไหลห่าน
บ่ต้องค่อยๆ
นี่
บ่ต้องเห็ดลงบ่ต้อง
เอาคอยเหยียบลงก็ได้
อ่า
อีกคอยเหยียบจื้อกะว่ามันหยุดกะคอยเบรกคอยเบรกคันเบรกคันเขากำเบรกหน้าแล้วรถมันสิเจือก
อ๋อ
มันเขากำแห้งแล้วเข่ามันนี่มันสิเจือก
อ๋อ
ถ้ากำบ่เป็นก็มันนี่ให้ คำบ่จำเป็นบ่อยากให้กำเบรกมือ อ่าเบรกเบรกหน้านี่
อืม
เหยียบเบรกหลังเอาก็ได้มันมันสิ มันสิบ่เจือกมันสิบ่เจือก
อ๋อ
เอาลองขับเบิง
ลองเบิ่งเอา
ลองเบิ่งดู
ลองเบิงฉันให้ตุกคำนั่งน้ำ
นั่งข้าง
นั่งท้ายกะว่าเนื้อกับเนื้อมอดกับแจรถ แล้วก็คุ้มคุ้มไปเสียเอาเอา อ่าเพราะว่าท้องเจ้าโชนแน่
มันสิบ่ถึงอะดิ
ท้อง
โอ๊ยเจ้าเจ้าขึ้นรถเจ้าขึ้นรถ
เออ
ผมเป็นยังดอกจะไว้ใจเรา
เอา มาก็จะเจ้า
เราบัว
ไปว่าล่ะเจ้าพามาดีกว่าเพราะว่าเจ้าเจ้าผู้
กล้องให้ เออขาเงาเออไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ นัดเตี้ย
ไอ้ข่อย ก่อน
ไปรถไปรถไปสอนเอื้อยไปสอนเอื้อยเจ้าครับ
ทำ
มันค่อยขึ้นสมมุติค่อยอยู่ข้างหลัง
บ่ถึง
บ่เทิงหั่นเนาะ
เอาเอาน้องตูบี้เอาน้องตูบี้เอาน้องตูบี้
น้องตบี้ไปอยู่
เจ้ามาเจ้าเจ้ามาต้องยานเจ้ามาต้องยาน
เออได้ได้จะมาอ่ะอ่ะ ให้ถือข่อย
มามามาไอ้ถือให้
ถืองามๆได้
งาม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 
เออ เอาอะไรได้
เออ
เอาอีก
ข่อยถึงบ่บัดนี้
ขาข่อยบ่อยากถึงไหม
ไหนล่ะขึ้นยังไง
โอ๊ยขาบ่อยากถึง
เอาเอา เอาไปตามสเต็ปเด้อเฮ็ดไปตามสเต็ป
อ่า
สเต็ปเอาขาข้าม
บิดกระแจก่อน
ก็ดื่น
ขาข้ามขึ้นก่อน
ไอ้กระข้ามคืน
บ่ข่อยสิ
กระข้ามคืน
ใช้บาทเนี่ยก็คำขึ้นบ่ได้
อันนี้ยับชอนนะบ่เบิ้ง
เปิดกระแจมานี่
เปิดกระเจ
เปิดกุญแจ
เปิดกระแจ
โอ้ข่อยข่อยนะ
เออไปแล้วเฮ็ดเองเอา
อ่า
เจ้าอยู่ซื่อๆเด้อ
โอ้ย
เออ
เจ้าอย่าตีงเด้อ
กาว่าเราอันนั้นก็คุมคุม
อันนี้เขาเลขเนาะ
อ่า
แมน
ตัด
อย่ากำเบรกนะอย่ากำเบรกอย่างไรวะ
ต้องทำเองก็ได้ เออ
ปารถอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล็งดูเล็ง
โอ้ย
ลองลองเล็งดู
โอ้ย
เร่งให้มันเร่งกันเร่งก่อนเอา
เลขว่างไว้บอก
บิดก่อน
ฮะ
เล็งว่างอยู่เดี๋ยวนี้นะไม่ต้องย่าน
พี่จะจับพี่เออ
บอกขอยันไปเร่งไปเลยนะ
ลองเล็งซื้อลองเล็งเบิ้งบ่เพิ่งเข่าเลข
ลอง เล่นบ้างเล่นบ้าง
ลองเล็งคันเล็งซื้ออ่า
เออเร่งคอยก่อน
บ่บ่
เอาเข่าเข่าเลขสอง
โอ้ย
เดี๋ยว
เข่าเข่าสองเทือเด้อเข่า
บ่เล่นนะบ่บ่เล่นเด้อ
ฮะ
เหยียบลงเหยียบลง
สองเทือ
เหยียบเหยียบลงก่อน
เข่าสองเทือ
เหยียบเหยียบ
เหยียบอันหนึ่ง
มาหนึ่ง
เอออย่าเพิ่ง
เออ
อีกวันหนึ่งอ่าพอป่ะเนี่ย
เร่งอย่าเพิ่ง เออ
พี่ตีเจ้าน่ะ
อ่ะมันคือดาบ
เจ้าเหยียบพี่ตีเจ้าน่ะ
ใช้ขึ้นแล้วว่าเลขสอง
บ่มันคือดาบ
เออมันยังบ่เข่าเหยียบอีกเดี๋ยว
ยังนะ
เหยียบ
นี้
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วพอแล้ว
อีกวะ เลขสามเป็นยัง
เออได้สามก็ได้
เลขสองก็ได้
เลขสามเลขสาม
เลขสองอีกแล้วมันนั่งสองคน
แม่มัน
แม่นบ่
นั่งสองคนมันเป็นหยัง
มันห่างน้ำมันสินะเออคอยเร่งไปดูบัด
เอาตีนขึ้นเหยียบเบรกมา
โอ้ย โอ้ย ขอยาน
พอตัวบี้ให้น้องตัวบี้สอนเลยทำทีแรกว่าเป็นหยังเออ
ไปไป
เจ้าเจ้าเจ้ามาจับก่อนแล้วจับป้าให้ค่อย
เจ้าขับรถเจ้าขับน้ำ ยับเข้าอีกเจ้าหน่ะยับเข้าอีกรถเป็นหยังดอกอ่า
ขออนุญาตเด้อ นี่
อ่าจับคันเร่งน้ำจับคันเร่งน้ำสะบัวจับคัน
เดี๋ยวนะ
รับเด้อเนี่ยจะเร่งรถนี่เออเขาคอยนำเร่งรถเนี่ย
เร่งน้ำ อ่าเร่ง เร่งเออ
เออ
อ้า
ได้บ่เออ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วบาท
จะอย่าเลย
ได้บ่ได้คอยสิปะนี่
ไปแล้ว
ฮะขอยาน
ระวังด้วยฮัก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 
อาฮักไป
ฮักฮัก
ฮัก
คอหัก
คอยเด้อคอยเด้อ
อ่า
เด้ได้อยู่เด้
โอ๊ยมาได้มาได้ขอยาน
เร่งรถนี่เร่งรถเด้อเดี๋ยวคอยสิจับน้ำเร่งไม่ต้อง
เอาเลย
คันคันเบรกละมอนคันเร่งลองลองเบรกเบิ้งอ่ะ
เห็นมือแข็ง เบรกดูเบรกดูเบรกเบรกมันต้องเหยียบแห้งโอ้โห
เบรก ระวังรถข่อยได้รถข่อยได้
โอ้ยยาน
เอาไปห่มเอาไปห่ม
ไปไปไปอีกบิดไป
ขับไปห่มขับไปห่ม
เออบิดไปรถ
เออเออเออ
เฮ้ย
มันคือแข็ง
อ่ะอ่ะ
คอยคอยคอยเบรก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 ไปลงไป
โอ๊ยโอ๊ยพอพอค่ะพอพยาน
หลัง
บ่ได้แล้วครับบ่ได้เราย่าน
อ่าเอาเด้อครึ่งเด้อครึ่งเด้อ
โมเมนติ
ย่านเนาะ
ขาข้ามลงก่อน
ขานไม่อยากถึง
ครับผู้เดียวบ่ได้ดอก
ขาข้าม
เพราะว่าต้องคอยคอยเป็นคอยไปแบบว่าเจ้าต้องหู้ระบบมันแหละ
โดย
อ่า
เจ้าคอยเฮ็ดไป
เออ
แม่น
เจ้าผมยังไม่ได้เคยขับจักเทื่อบ่นี่
บ่เคยเคยครับ แต่แบบคล้ายๆกับรถเจ้าหนนะแบบนางค่อย
โอ้โต้
อ๋อ
ค่อยบิดไปเลยแล้วก็เบรกอันนี้ค่อยได้แบบนั้นนะ
ครับแต่เกียวโต้
แม่น บิดแล้วก็ไปเลยอะนะถนนใหญ่ค่อยก็ไปได้
อันนี้เจ้าบิดมันสิยกล้อเลยอันนี้นะ
แม่น
เรายังบ่ลืมยังบ่ลืมบ่
แต่เราเหยียบเบรกเรายังเหยียบอันนี้รถแบบที่รถนี่เนาะ
แล้วปะเลย
เขาเหยียบลงมา
มันก็ลากท้ายเราได้นี่นะ
โอ้เราเออ
แม่นแล้วแบบนี้
บ่
แมน เบิ้งก็สิเฮ็ดให้เจ้าเบิ้งคำว่าเจ้าเหยียบแบบสั้นนะมันสิเป็นอะไรเบิ้งเด้อ
เบิ่ง
ถ้าเวลาเจ้าขับเด้อ
อัน ให้ให้เจ้าเข้าระบบมันแหละถ่ายไว้เลยให้เราไปเบิ่งคลิปนี่ก็ได้เนาะ
แนม ถ้าเจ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 ้าเบรกบ่ถือเจ้าเบรกที่นี่นะเด้อมันจะเป็นอะไร
เบิ่ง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 อ่ะ
เด้อ
เออ เออตีท้ายเลย
เห็นว่ามันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เจ้าสิตกใจได้บาด
มันเบรกคือ
อ่าเขาต้องเบรกแบบนี้เขาต้องเบรกนะไอ้นี่
เวลามันมาน่ะมาแห้งเนี่ยเขาสิตกใจแล้วเขาสิกลายเป็นบิดไปต่อเด้
แม่น
เออมันสิ
อ๋อ
ตื่น
เออตื้อ
ต้องคอยเบรกแบบนี้นี่นี่เห็นบ่
เออนี่นี่เจ้าป้าไปเนี่ย
เฮ้ นี่
อ๋อ
นี่สระบาทนะนี่ฮะ อันนี้มันเบรกปุ๊บบาทเดียวเราได้นี่นะ
ล่อเลย
ลากล้อตีท้ายแขวเฮียเลย
เออ
เนาะ อ่าเจ้าคันเจ้าเบรกเป็นเจ้าเบรกอันนี้ก็ได้แต่ว่าต้องเบรกเทระบาท
คอยเบรกไหนเออ
เทระบาทแบบนี้จึกจึกอันนี้คือกันนี่เด้อเบรกหน้าคันเจ้ากำแห้งมันจะเป็นอะไร เอา บังเด้อบังเด้อ เห็นบ่แห้งแควออกคักตัวนี้นะ
อ๋อ
ในเวลาเวลาโค้งไปเบรกแห้งๆเรียบร้อย
เฮงเรียบร้อยตีลังกาพึบเลย
เออ
ตึมตึมเลย
อะไร
อ๋อ
ไม่แต่ว่า
แต่ว่าอันสาวแก้มเพิ่นสอนลูกเพิ่นนะเพิ่นว่าลูกข่อยเป็นไว้
เออ
เด็กน้อยเนาะเขาเห็นหูไว้
แม่น
ว่าผู้ใหญ่บางคนก็โง่นานเป็น
สมองกู้เลยดิ
สมองปู้
บ่ได้บ่ได้โง่แต่ว่าญาติหั้นนะ
เขาย่านเขาย่านเนาะ
ข่อยเป็นคนที่แบบ
ย่านไอ้ตัวย่านย่าน
พิงไอ้แพ้กระโตหั้นนะแบบบ่อยากให้เจ็บ
สั้นเลยกินอีกอ่ะตอนนั้นสิไปผู้เดียวพ้น เข้าเลขเข้าเลขบริจับแล้วกระเด้งพี่ อย่ามันโดดเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
มีแต่เจ้า ให้อันตุซิดลองสอนแล้วก็ บ่จื้อแล้วก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเอาแต่ละมื้อ
บ่ค่อยขาสั่นบ่ได้ต้องน้องตัวบี้หรือว่าเจ้า
แม่น
คนอยู่สูงมาเวลาสิล่มยังยังครึ่งเด้
แม่น
ต้องระดับเบิดมืออันนี้นะ
เบิดมื้อเนาะ
ขี่รถไปรถมาให้สอนขี่รถไปรถมานี่เดินโรงเรียนนี่ เบิดมือรถ
โดย
แม่น
ว่าผู้หญิงเขาย่านเนี่ยสำคัญย่านคำบ่ย่านนี่ก็บ่บ่เป็นหยังเขาเดียวเป็นคำย่านนี่อยากเฮียนนะมันบ่เป็นหยังอันนี้เจ้าย่านย่านหลายรถบ่ฮู้ความเฮ็ดบาดนี่
แม่น
จักสิเบรกจักสิเข้าเลขตัวใดบาด
ก็สิเป็นนี่มันต้องมีแผลแหละไปบ่ะ
อันนี้บ่
โย่
เจ้าเจ้าเดาให้รถบ่บ่ได้เดาสิ ลงเงินอย่างก็ลงบ่ลงอย่างก็ลง
มีมี
มีแผลบ่เนี่ย
มีแน่นอน
ทั้งรถทั้งคน
ทั้งรถทั้งคน
บ่แต่แต่ตอนที่แบบข่อยขับรถนะข่อยแบบข่อยไปเลยได้บ่ต้องบ่ต้องสอนหยังอีกข่อยไปเลยเลย
ไปเลย
แต่อันนี้จะแบบข่อยย้าน
เดี๋ยวครับ
อ่าลองลองมาอีกรูปบาทหนึ่งเอาเอา
อ่ะ เอาคนเดียวเลย
เอาเอา เอา
มันบ่เป็นหยังดอกเจ้าขี่ไปโลดเนาะ
ผมเป็นหยังน้องเจ้า
คัดผู้เดียวจะไม่ได้ช็อตเด็ดบ่ โอ้ย
เอาอวยอวยอวยรถกลับ
โอ้ยน้องตุ้ยเอาขี้ขึ้นน้ำบ่ได้ดอกผู้เดียวบ่ได้
อ่ะ
บ่ได้
ดีเด้องามเด้อ
ไปไปไป
ไปรถ
ขึ้นอีกขึ้นอีกไว้ดอกผู้เดียวนะ
โอ้ยโอ้ยถอยไปที่โอ้ยก่อน
พี่ก่อยบ่
เออเจ้าเจ้า
นี่เลยข่อย
เออ
เออ
อ๋อเฮ็ดจังซั่น
มันเบาๆหนึ่งอ้อรถอันนี้เนาะ
แม่นนะเจ้านะบ่เบาเนาะ
เออบอกแล้วคนเดียวมากนะ เอ้ผู้ชาย
เออข่อยก็ข่อยก็หนัก
เอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาขึ้นไหมขึ้นไหม
รถเด่นขึ้นเอารถขึ้นก่อนเอา
เอารถขึ้นก่อน
เอารถขึ้นก่อน
เอารถขึ้นก่อนแล้วมา
เอารถขึ้นก่อน
ขึ้นรถก่อน
ฮะ
ตกใจ ผู้หญิงเนาะขอย่านมาขึ้นรถอ่
รถก่อนรถก่อนอ่า
โอ้ข่อย
า
อ่า
ขาข้ามขึ้นก่อน
ขาข้ามขึ้น
ขาก็บ่อยากถึง
ขาข้ามขึ้น
เจ้าก็เอียงๆไปทางข้างนั้นเออ
เออเออไม่ยากดอกข่อยจับ
ขนาดยังบ่ขึ้นอยู่
บอสนี่สมมติว่าเจ้าเทน้ำเจ้าเทน้ำหนักมาทางนี้ก็เอาเบิ้งนี่ครึ่งเอ
เจ้าก็ นะ พุ่นนะ
อเด้
เอาขึ้นแม่
สตาร์ท
เอา
<laughs> จะขึ้นหรือบ่ขึ้น
ข่อยยังอยากกินแก้วนะ
โอ้ยตีนข่อยบ่อยากถึง
เจ้าน้องตัวบี้กับยับเข้ามาครึ่งซอยเพิ่นเออ
โอ้ย
เอาสตาร์ทเบิ้งมานี่
อันนี้นะ อันนี้มันเกะกะรู้สึกว่ามันเกะกะ
มันบอกนะมัน
ขานี่ขานี่ปะไว้นี่ขานั่นปะไว้อยู่นี่
เออ
เวลาเจ้าสิเบรก
เอาเข้าเอาเข้าครับเข้าบนบนเหยียบเบรกนี่เออนี่
เออ
เอา
เบรกนี่บ่ได้
ยังจับออกอยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่
ทางจับออกอยู่เลย
ยังยิงจูดออกอยู่
บ่ค่อยค่อยครับจะเบรกเด้อ
มันก็บ่เป็นแล้วอ่ะ
บ่ได้บ่ได้
อะไร
ฮะ
มึงหมดลองเหยียบเบรกลองลองเหยียบคือคอยบอกนะ
ลองเหยียบบ้างเหยียบบ้าง
เหยียบลง อันนี้เหยียบลงคุ้งๆอ่าเหยียบเหยียบลงนี่นี่
ก็เหยียบนั่นนี่นะ
บ่แม่นี่เดี๋ยวนะ
ฮะ
ให้มันเหยียบเล็กน้ำดิ
ให้เหยียบอันเหยียบนะมาเล็กเล็กลงมานี่
ก็นี่เด้ก็นี่เด้
เล่นลงมานี่
เอานี่โป้ให้นั่นนิ่งลงเอ
อ๋อจังซี่บ่
อนั่นแหละ
เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เออ
นั่นแหละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ๋อ
สตาร์ทเครื่อง
โอ้ย
สตาร์ทเบิ้งมานี่
เอา
เปิดกุญแจ
เดี๋ยวเด้ออยู่ซื่อเด้อ
เออเอา เจ้าเจ้าเจ้าอย่าโค้งไปทางรถก่อนเด้อเจ้าอยากไปทางใดเจ้าไปรถ
ตาขั้วนี่ไปโทษ
อ่า
มากำก็ได้เบรก
โปรแกรมก็ได้เบรกนะ
มันบอกคือรถกิ๊ก
เอาแล้ว
เร่งมึงดูเร่ง
เล็งมันก่อนเล็งมันก่อน
เร่งคันเร่งเร่งคันเร่งมันบ่โดดดอก เร่งเบิ้ง
เออค่อยๆค่อยๆค่อย
อ่า
ค่อยค่อยค่อย
ๆค่อยๆเดี๋ยวจะเสียออกโต๊ะ
เบิ้ง เด้อเร่งนะจะจับเด้อจับจะเร่งแบบนี้เร่งต้องค่อยๆเขาต้องค่อยๆเร่งขึ้น
ไปนะเองปวดเอง
เขาต้องค่อยๆเร่งขึ้นนี่ต้องค่อยๆเร่งขึ้น
อ่า
อ๋อ
แน่ เขาบ่ต้องบิดแฮง
แมน
อ่ะเร่งดูเร่งดู
โอ้ขอยะ
เล็งก่อนเล็งก่อนอ่ะคอยครึ่งนาทีดอกมันเป็นยังดอก
เอาเลขเอาเลข
เร่ง
ฮะ
เอาเลขไปเลย
อ่ะเลข เลขสองเด้อ
เอ
อีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง
อ
มาหนึ่ง
วันหนึ่ง เออค่อยๆบิดไปรถ
ใจเย็นใจเย็นเด้อ
จะเห็นมือแบบ
เอาเอาเอาเท้าขึ้นบิดไปเอ
แบบพื้นเจ้าขี่รถถีบมาแล้ว
อไป เอาโต้
เออไป
คอยบิดไป
คอย
ไปเลย
จับเด้อ
ค่อย
คอย
ค่อยบิดเอา
ๆค่อยๆบิดเออ
เออ
ค่อยๆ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 
ได้เลยเออ โอเคโอเคเอ
เอ
อ
อค่อยๆเด้อ
เราเป็นอยู่ได้เนาะ
เออได้ได้ได้
หากยันแต่มันย้ำเบรกย้ำยังอะไร
สื่อเลยวะ
เออ ค่อยๆค่อยๆ
อย่าบอก
ค่อยค่อยน้องจะพี่อะ
โค้งโค้ง
ฮะ
โค้งรถ
ปล่อยเราขี่ไปรถเราขี่ไปรถ
ค่อยๆค่อยๆจึ๊กไปดอก
เป็นชุดผู้แหนไปรถ
ไปคุ้มคุ้ม
ขี่ไปรถขี่ไปเรื่อยๆขี่โค้งโค้ง
ค่อยค่อยค่อย
อย่ามาตักพี่อย่ามาตักพี่
บ่ต้องย้าน
ค่อยค่อยพี่ค่อย ค่อยค่อย
ไปรถไปรถโค้งไปรถ
เออ
ขี่ไปเรื่อยๆ
เออ ค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆ
เจ้าบ่ต้องย้านข่อยบ่พาล้มดอก
โอ้อยู่คมนี่แหละเอา
ใส่เลขว่ามันใส่เลขสามด้วย
ฮะ
มอนเขาเลขสามเออ
ขี่ไปรถขี่ไปเรื่อยๆเออไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ค่อยไป ค่อยไป ลองซ้อมอย่าเบรกพร้อมมัน
ฮะ
เบรกหน้าเบรกหลัง
อย่าเบรกบ่
เอออย่าเบรก
เพิ่นสิเพิ่นอยากยังอยากเกอะย้ำมัน
อย่าพาเด้อ
มา
ย้ำเบรกกับย้ำเขาเลข
ไม่คุ้มสิ
ยามเบรกกับเขาเลข
เนาะกับย้ำเล็ง
เหยียบจักสิบ่ อ๋อ
เบรกยังอยากเอากันเหยียบเบิดเลยนะ
ก็
แม่นยังอยากเหยียบเบิดตีนเลย
ไปพี่ไปพี่ห้อง
โอ้ยข่อยจอดบ่ได้บัดนี้
ได้ เออขี่หินขี่หินขี่หิน
ข่อยเห็นแล้ว
เฮ้ย
แล้วว่าแล้ว
เกือบเหยียบเหยียบก็ดีดว่าล่ะ
ข่อยสิพาเจ้าขี่ดิเด้อเด้อเด้อ
คอยว่าไปทางใดก็ไปเนาะสบัวแต่เจ้าจะมาทางพี่เด้อ
พอแล้วเนาะ
เจ้าจะงงมาจะคัดข่าวคอยได้
มันยากแล้วตอนนี้
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้
อ่าเป็นได้ห่างเป็นแล้วเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่อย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  ค่อยค่อยเนาะ
เอาเฮียนไปมือละเล็กมือละหน่อย
เออบีบแง่ใช่รถ
โอ้
โอ้
มีแกใช่อีกอันนี้เนาะอย่าเบรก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 โอ้
โอ้ย
มาเหยียบเบรกอยู่ลุ่มเบรก
น้องเบรกไงเฮ้ย
เออเขามีเนี่ยอยู่ทางหน้า
บ่เคยเอาขาเบรก
ไปลงก่อนจะหลุดไปว่า
บ่ได้แล้วเอาขาเบรกมันก็เบรกบ่ได้แล้ว
ขาจะสิหัก
แม่นบ่
ขาเบรกมันก็
อ๋อ
เล็บตีนนะสิออก
โอ้ย
โอ้
นี่นี่นี่เบรก
เออค่อยๆเออ
จึ๊บ
นี่
อ๋อ
คำขับบ่เป็นสิเอาเมือกส่งเขาคืนได้นี่
เอาขับเป็น
เนาะ
เอาขับเป็น
ให้เจ้าเลยบ่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยข่อยตกใจ
ตกใจบ่
คือรถสีขาวแล้วขวดได้ผมกิน
เอาประมาณนี้ได้พี่น้องบัดนี้เนาะ อ่าประมาณนี้ครับตลอดเฮียนครับคู่มือตอนนั้นก็เป็น
โดย
ตอนนั้นก็เป็นเนาะเฮียนครับคู่มือ
โดย
ประมาณนี้เดี๋ยวจบคลิปก่อนบาดนี้มาไม่ค่อย
โดย
เห็นเห็นเป็นไว้เนาะไปใส่มาใส่จังง่ายจังสบาย บ่อันนี้นะในระดับหนึ่งเนาะตัวเด่นเนาะ บาดเจ้าออกไปครับอยู่ ถนนหนทางไปเจอรถเจ้าก็ยังสิตกใจขึ้นอีกแต่เขาก็ให้ขี่อยู่แค่มันบ่เป็นตาญาติดอก อาเห็นยังนะตู้ เฮ้ย เห็นยังนะ ช่วยดีเนาะอันนี้ ไปวุ่นป้าพุ่น อ่ะพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาบัวในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเพิ่นกะเฮียนขับรถพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าคอยเพิ่นขับเป็นไว้เนาะเพื่อเพิ่นไปหันมานี่จังสะดวกสบายเนาะไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดตะลีกะจะง่ายพาแม่ไปหันไปนี่ก็ง่ายพาลูกไปหันไปนี่ก็สบายเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้พี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยก็ เบิ่งแล้วขำโฆษณาให้ตุชิตเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ